สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่จะประสบความสำเร็จหรือไม่การเงินจะราบรื่นและคล่องตัวดีไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นค่ะที่ผ่านมานะคะการงานของท่านนั้นมักจะติดติดขัดขัดแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดีขึ้นและโดดเด่นที่สำคัญคาดหวังสิ่งใดก็พอที่จะคาดหวังได้นะคะปากมีเสน่ห์จะมีข่าวดีจากการพูดคุยผลประโยชน์แนะนำนะคะหากท่านนั้นตั้งใจว่าจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ท่านรีบลงมือทำนะคะช่วงนี้ปากดีปากมีเสน่ห์เพราะว่าหากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือและไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือดีนะคะแม้แต่การติดต่อสื่อสารจะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันเป็นช่วงที่ท่านนั้นสติปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียดีเมื่อใดก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหาท่านมักจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองเสมอนะคะน้อยมากที่ท่านจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาส่วนใหญ่ท่านจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองและที่สำคัญเหมาะแก่การยื่นเอกสารต่างๆนะคะ งานดีขึ้นแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่างานของท่านจะเข้ามามากขึ้นท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะนึกถึงจะมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบที่สำคัญมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนบางท่านจะมีการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆส่งผลให้ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นหรือพอว่างจากงานประจำก็ต้องต่อด้วยงานพิเศษทันทีและงานพิเศษก็มาในรูปแบบที่เร่งๆด่วนๆด้วยนะคะข้อดีในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้เป็นช่วงที่การงานของท่านนั้นไม่ค่อยจะมีปัญหา ส่งผลให้ท่านทำงานเสร็จทันกำหนดเวลา ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะ แต่ก็มักจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ ส่งผลให้ท่านแก้ไขกับปัญหาได้ไว ผลงาน ทำงานสำเร็จ ผลงานออกมาดี แต่ก็อย่าได้ประมาทการทำงานเด็ดขาด ให้ท่านมีสติและมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาสำหรับด้านการทำงาน เพราะท่านต้องทำอะไรที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ให้รอบคอบและรัดกุมนะคะ วางแผนการทำงานให้ดีๆค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ งานไหนที่สำคัญมากๆก็ให้ท่านนั้น เลือกทำก่อนนะคะ ช่วงไหนที่งานของท่าน เริ่มที่จะล้นมือ หากงานไหนที่ท่านนั้นสามารถให้คนอื่นทำแทนได้ให้ท่านเอ่ยปากขอความร่วมมือจากเขาแบ่งงานให้เขาช่วยทำนะคะ คนที่ท่านไว้ใจได้พร้อมที่จะช่วยเหลือท่านในช่วงระยะเวลานี้ โดยภาพรวมงานไม่ค่อยมีปัญหาท่านจัดการได้ทำสำเร็จ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเด่นมากคนนิยมชมชอบ คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือดี แม้แต่คาดหวังสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จ ซึ่งเกิดจากการที่ท่านนั้นมุ่งมั่นพยายามตั้งใจทำนั่นเองค่ะ ท่านจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา บางสิ่งบางอย่างไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จ น้อมน้อมถ่อมตนดีนะคะ อย่าหัวร้อนปากไว อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองนะคะ จะทำอะไรก็ตามให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆ ในช่วงระยะเวลานี้มีคนจ้องที่จะเล่นงานท่านอยู่นะ อย่าได้ประมาทเด็ดขาด มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ถือว่าเงินเข้ามาดีนะคะ ที่สำคัญมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงิน ที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ แต่ว่าการเงินเป็นเงินหมุนนะคะ เพราะรายจ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิก การเงินรายจ่ายหลักๆจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะมีมาบ่อยมาก บางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ ท่านจะหมดเงินไปกับการออกงานสังคมและพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ และหากท่านตั้งใจที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนใดก็ตาม ท่านจะมีเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้นๆนะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีค่ะ การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะไม่มีคำว่าอับจนหนทาง เมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน ท่านก็จะมีวิธีหมุนเงิน หรือหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ค่ะ ช่วงนี้ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หากกำลังจะแย่มักจะมีมือที่มองไม่เห็น ยื่นมือเข้ามาช่วยทุกครั้ง ให้หาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ อย่าได้ประมาทการใช้จ่ายก็พอ เพราะว่าเงินของท่านเข้ามาดีก็จริง แต่ว่ารายจ่ายของท่านก็ค่อนข้างที่จะสูง โดยเฉพาะรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงมีมาค่อนข้างที่จะบ่อย นะคะ แต่หากท่านวิตกกังวลด้านการเงินนะคะ เพราะว่าตัวท่านนั้นมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย อย่าได้ประมาทวิตกกังวลใจไปเลยนะคะ เพราะว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ตัวท่านเองก็หาเงินเก่ง แก้ไขกับปัญหาด้านการการเงินได้เสมอค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้สำหรับการแก้ไขปัญหา อย่าใจร้อน จะทำอะไรอย่าใจร้อนค่ะช่วงนี้ไม่ดี ท่านใดที่ค้าขายขายดี ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ โดยภาพรวมการเงินรายจ่ายเยอะ แต่ท่านจะหมุนเงินได้นะคะ แต่ก็อย่าได้ประมาทการใช้จ่ายก็พอ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก ฉะนั้นให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง พยายามค่ะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภนะคะ ดวงแคล้วคลาดปลอดภัย หากรอคอยสิ่งใดก็จะได้มาในสิ่งที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ค่ะ บางท่านนะคะ มีดวงได้เงินที่รอคอย หรือจะได้รับข่าวที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ก็เป็นไปได้ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านงานยุ่งจนแทบไม่มีเวลาให้กับเรื่องอื่นๆนั่นเองค่ะ แต่หากท่านอยากจะพูดคุยด้วยจริงๆก็อย่าได้เชื่อใจเขามากนะคะ การคบหาดูใจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อน สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านและคู่ครองพูดคุยกันน้อยลงค่ะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ยุ่งเรื่องส่วนตัว แต่หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ คู่ครองก็จะยื่นมือเข้ามาช่วย ฉะนั้นหากท่านมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านเอ่ยปากขอคำปรึกษาจากคู่ครองคนรักนะคะ จะสำเร็จ บางเรื่องคู่ครองจะช่วยเหลือท่านได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังตัวนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังโรคเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงที่ท่านจะมีอาการปวดหัวบ่อย ระวังความดันกำเริบ ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย และที่สำคัญเกิดจากการที่ว่าท่านทำตัวท่านเอง ทำงานมากไม่ค่อยที่จะสนใจดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ